สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวน ตาทายายเอ อยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ผมได้ปลูกต้นถั่ว ฝักไอศครีม ซึ่งต้นถั่วฝักไอศครีม เป็นผลไม้แปลก ที่มาจาก แถบอเมริกากลาง ผลของเขาจะเป็นฝักยาวๆครับ รสชาติของเขาก็จะเหมือนกับ เราทานไอศครีมวานิลาครับ ต้นถั่วไอศครีม เขาจะมีหลายสายพันธุ์ครับ มีทั้งแบบ ฝักสั้น ฝักยาว บางสายพันธุ์ ก็จะเป็นต้นแบบสมบูรณ์เพศ บางสายพันธุ์ก็จะแบ่ง เป็นต้นเพศผู้ กับต้นเพศเมีย ต้นถั่วไอศครีมที่ผมปลูก จะเป็นสายพันธุ์ที่มีฝักยาว แต่เขาจะแบ่งเป็นต้นเพศผู้กับต้นเพศเมีย ที่สังเกตต้นเพศผู้ กับต้นเพศเมียก็คือว่า ต้นเพศผู้ เขาจะมีใบ กิ่งก้านชี้ขึ้นฟ้าครับ คือต้นนี้แหละครับ คือต้นเพศผู้ ส่วนต้นเพศเมีย กิ่งก้านของเขาจะลู่ลงดินครับ ผมต้องใช้วิธีการเอาไม้มาค้ำเอาไว้ ไม่งั้นกิ่งเขาจะกองลงกับพื้นเลยครับ ข้อสังเกตที่สองก็คือ ต้นเพศผู้ ใบของเขาจะมีสีเขียวเข้ม และมีคู่ใบ จำนวนหลายหลายคู่ใบนะครับ ส่วนต้นตัวเมีย ใบของเขาจะมีสีอ่อนกว่า และเขาจะมีเพียงแค่สามคู่ใบเท่านั้น จะไม่มีมากกว่านั้นนะครับ นี่เป็นลักษณะของ ใบของต้นตัวเมียครับ ขณะนี้ ต้นตัวเมีย ได้เริ่มออกดอกแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่อดอกของต้นตัวเมีย ดอกของต้นตัวเมียถ้าไม่มี เกสรของ ต้นตัวผู้ เขาก็จะไม่ติดผล สิ่งที่ผมรอในตอนนี้ก็คือว่า รอให้ ต้นตัวผู้ เริ่มออกดอก เพื่อที่เกสรของเขา จะได้ไปผสมกับ เกสรของ ดอกตัวเมียของอีกต้นหนึ่ง และผมก็พบว่า ต้นตัวผู้ เขาเริ่มจะติดดอกแล้วครับ นี่ครับคือจะเป็นดอกของต้นตัวผู้แต่ตอนนี้เขายังไม่บาน ถ้าเขาบานเมื่อไหร่ เขาก็จะสามารถผสมเกสรกับต้นตัวเมีย ที่จะทำให้ ต้นถั่วไอศกรีมของผมติดผลได้ครับ หวังว่า ปีนี้คงจะมีผลผลิต เพิ่มขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ